เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม The Last Day on Earth อี พี ที่สามครับ หลังจาก อี พี แรกที่เสียงมันไม่ได้เรื่องนะครับ แต่เราก็ได้ไปเจอลูกหมาตัวน้อยๆเราก็เก็บมาด้วยนะครับผม มาดูกันที่ว่าเราจะปล่อยลูกหมาได้น่ารักขนาดไหน เปิดที่ดาวหนึ่งตัวนี่ครับสุนัขอ๋อเราต้องสร้างบ้านให้มันก่อน โอเคบ้านไหมใหญ่ยังวะเดี๋ยวตรงนี้ย้ายไงวะเรามาตรงนี้ก่อนโอเค สร้างไหมอย่างนี้เลยเหรอ นี่ก็คือบ้านน้องหมาของเรานะครับผมปรับปรุงบ้านเติมยังขาดไม้กระดานสี่อันเราไปที่โต๊ะคราฟกันจะมีโต๊ะคราฟไหมเนี่ยไม่ใช่เราต้องทำการคราฟของก่อนนะครับคราฟของไงวะอันนี้ไม่ใช่น่าจะเป็นตรงนี้อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้เป็นเลเวลนี่ไงนี่กล่องเหล็กเสื้อผ้านี่ไงตัวคราฟต้องใช้ดูเหมือนจะเป็นเหล็กสิ่งที่เราไม่มีก็คือเหล็กนะมันหายังไงเหล็กไม่มีบอกด้วยอืมมีบ้านมาที่ตั้งแล้วขาดเหล็กกับขาดผ้าเทปเราผ้าเทปไปเติมให้ดีกว่ามีสองอันนี้มีสองอันโอเคเศษเหล็กอืมมีน้องหมาเก็บหมาไว้ในกล่องเอาอะไรกันครับนี่เอาล่ะบ้านน้องหมาไว้ทีหลังเราจะทำการออกสำรวจก่อนนะครับ อ๋อนี่ไง ดูเหมือนว่าเราจะได้เหล็กมาทำบ้านน้องไม้มันเชียว โอเค ไปเรื่อยครับผม เพื่อน้องหมาแล้ว เราต้องทำได้ เราต้อง สร้างอาวุธใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไว้ทีหลัง สิบห้าโอเคได้โต๊ะคราฟเออ เราเหล็กมาทำโต๊ะคราฟนี่หว่า ได้แล้ว จากนั้นก็ วางมันเลย วางมันตรงนี้แหละอืม แปลงผักเอ้ย อันนี้ของที่เรามีอยู่แล้วนี่นะ โอเค อันนี้ที่รองน้ำวางไว้ ข้างๆ เตาไฟก็แล้วกัน นี่เตาหลอม อ๋อเตาหลอมไม่มีหิน ขาดหินสิบก้อนโอเคครับผม ขอคราฟก่อน เอาเอามา มาอยู่ไหนเนี่ย โอเค รอครับสามนาทีโอเค ส่วนแปลงผัก ทำได้ได้บ้าง ปลูกหญ้าได้ไหม ไม่ได้มันต้องมีเมล็ดพันธุ์ที่ผมเอาทิ้งไปเมื่อ อี พี แรกนะครับ อืมอย่างต่อไปขอทำอาวุธก่อน เดี๋ยวขอไปเก็บ ออกไปเก็บหินแป๊บหนึ่ง
โอเคขวานไม่แจ้งเลยครับ พัง ได้ป้ายมา แล้วก็อัพอะไร ในปืนลูกโม่ธรรมดา ไม่ใช่แบบนี้โอเค นี่เหมือนจะเป็น survival part ของเกมนี้แล้วก็กิจกรรมรับของรางวัลต่างๆซึ่งเรา จะไม่เติมนะเราจะเป็นเกม Pay to win อันนี้รับฟรี รับฟรีก็บ้า ดูวิดีโอ โอเคนอนได้ไหมเกมนี้ นอนไงวะผมไม่ได้เล่นนานละ ดูเหมือนจะเพิ่มเพื่อนได้ด้วยแล้วก็จะไปก่อออฟหรือเปล่า น่าใช่ โอเค มาดูกันว่ามาเราจะเป็นยังไงยังไม่เสร็จระหว่างนี้เราก็จะ ไปออกผจญภัยกันเลยเอาคืนนี้แหละของแท้ แต่ว่าอุปกรณ์มันใกล้จะพังแล้วสิเราขอเก็บ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมไปรับของในกล่องข้อความนี่หว่า อืม
ครับผมต้องใช้ไม้สามอันโอเค ผมเดิน ใช้ไม้ไปหมดแล้วสิ ตัดใหม่เลยแล้วกันง่ายๆโอเค ต่อไป โอเค เปลี่ยนอาวุธ เปลี่ยนจากหอกโอเคครับผม <coughs> ได้เวลาออกผจญภัยสู่โลกกว้างกันแล้วนะครับ เราหิวอยู่นี่ว่ะ โอเคเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ผมโดนอะไรเมื่อกี้ มัวแต่กินข้าวรู้สึกจะเป็นผู้เล่นอื่นนะ ใส่ไม่ยั้งเลย
โอเค นี่ รู้สึกว่าเราจะเจอผู้เล่นทางฝั่งนี้ของแมปนะ ใส่เลยก็แล้วกัน เจ็บจังวะ เก็บทอง โอเค เหมือนเราจะวิ่งหลบไม่ได้เป็นไรวะ สวยได้อาวุธใหม่ก็เราต้องการคือดื่มน้ำหน่อย
ขอเปลี่ยนนะรู้สึกว่านี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ ไหนว่าคนไหนมันมาตีเราวะนะเมื่อกี้ ผมจะหาเก็บทรัพยากรไปเรื่อยๆนะฮะอ้าวอีเตอร์หมด เดี๋ยวขอคราฟอีเตอร์แป๊บนึง อีเตอร์หินไปไหนแล้ว ขาดหินโอเคขอเก็บหินแป๊บนึง ตอนนี้เราจะเริ่มเข้าสู่โหมดฟาร์มยาวๆนะครับ
เกมนี้ดูเหมือนว่าถ้าโดนผู้เล่นอื่นฆ่าของยังไม่ตกนะหรือเปล่า เท่าที่ผมรู้สึกเมื่อกี้เหมือนจะโดนผู้เล่นอื่นตีมานะก็ตายเลยไม่รู้ตายเลยหรือผมกดออกแบบทันก็ไม่รู้
ไหนดูซิ นักจู่โจมแนวโน้มเพิ่มขึ้น โอเค
ผมเก็บหินได้เสร็จแล้วก็จะกลับไป ฐานที่มั่นคงก่อน
โอเค ของเต็มแล้ว กลับกันเลย เก็บของมั่วครับตอนนี้ เดี๋ยวผมขอใช้นี้ให้มัน พังหมดไปก่อนนะ อันนี้ขวดน้ำ ได้แครอท โอเคไม้เราเสร็จไปสองอันแล้วครับ สร้างบ้านไม้เสร็จนะ กระป๋องห้า น็อตเนี่ยมันหาได้จาก ตรงไหน แก้ปัญหา นี่คือวิธีการแก้ปัญหาทรัพยากรขาดแคลนนะครับ เอ่อกระป๋อง ห้า เชือกครบแล้ว ผ้าครบ สิบอัน กล่องสีเขียว โอเค กล่องสีเขียวหาได้จากตรงไหนเนี่ย สร้างเสื้อผ้า นี่ไง ไม้สามอัน ปลายกระเป๋าเป้ได้สองอันเนี่ย ไม่ได้ ไม่เป็นไร เหมือนว่าเสื้อผ้าเรา เริ่มจะสึกหรอขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะ อืม เรากินข้าว โอเค ผมขอเก็บไว้ก่อน ในระหว่างนี้ผมจะไปออกไปตัดไม้กันนะครับ เดี๋ยวต้องเตรียมของกินด้วย ลืมลืม อาหารกระป๋องนี่แหละ จะได้ใช้ น้ำก็แบ่งมา สี่ขวด ส่วนนี้ก็เอาไปกองไว้ เผื่อได้มีน้ำกิน โอเค ผจญภัยกันต่อ รอบนี้ ฆ่าหมาป่า ตรวจสอบของที่ซ่อนตัดต้นไม้ โอเค ไป ออโต้ไปเลย
เฮ้ยอ่ะตัวหนึ่ง ตายหนึ่งตัว ไม่มีขวานนะขวานหมด โอ้โห ได้สิบห้าชิ้นได้สิบห้าท่อน ไม่เป็นไร
เก็บตามพื้นเอาก็ได้ เฮ้ย เต็นท์ใครวะ ฉันอยากไปที่โมเตล แต่เฮนรี่ เฮนริเกีย กล่อมว่าอย่าไปดีกว่า มีใครบางคนบอกเขาว่าผู้อยู่อาศัยในนั้นกลายเป็นซอมบี้ไปหมด ตั้งแต่เมื่อนานมาแล้ว และยัยจอมโวยวายที่แผน ต้อนรับก็กลายเป็นตัวอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องครับ มีของดีให้ไหมว่า ขอปืนได้ไหม ลูกซอง อืม ไม่ใช่ปืนแต่ก็โอเค อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะ รู้เหมือนเราจะพกของมาเยอะเกินไปแล้วเนี่ย อ๋อ อ๋อ นี่ ใช้เพื่อทำความสะอาดบำรุงรักษาอาวุธ เฮ้ย ได้เรื่องอยู่ ไอ้ทิ้งไปเถอะอันนี้ โอเค ต่อเลย จะแทะกูทำไมเนี่ย กลับบ้าน โอเค ยารักษา ขอทิ้งของอย่างหนึ่งก็แล้วกัน ทิ้งหนังนี่แหละ อันนี้ติดยึดแน่นทุกพื้นผิว กาทิ้งอะไรดีวะ ทิ้งอะไรดีวะ ไม่ทิ้งกินให้หมด โอเค หมดละ โอเค เก็บเนื้อสัตว์ก่อน แล้วเราขอไปตั้งหลักที่บ้านก่อน นี่เราค้นมาแล้วเนาะ โอเค ต้องการทาสี ไม่ไม่ไม่เอา เอาไปทำไมสี กลับบ้านก่อน โอเค เราก็ได้ของที่ไม่รู้มันเป็นอะไรมา เยอะพอสมควรอยู่นะ วิ่งกลับไปเลย ยาวๆ เดี๋ยว โอเค ดูเหมือนว่าเราจะมีของมาทำบ้านให้หมาเราครบแล้วนะ ครบแบบ ไม่ต้องไปหาอะไรเลย สรุป โอเค สุนัขเล็กไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเอาลูกหมาไปวางก่อน เราจะได้มี ลูกหมาที่น่ารัก โอเค นี่ไงลูกหมา ไปแล้วลูกหมา เราเลือกลูกหมาดีกว่า สีขาว ชื่อบัดดี้ ไม่ต้องชื่อ อ่า ชื่อไทยเลยแล้วกัน จอนนี่ ไหน อย่างเท่ เลือกสีไม่ได้ด้วย เอาเลย อันนี้วางอาหาร เดี๋ยวผมไปเอาเนื้อมาให้มันก่อน หมาผมต้องกินเนื้อสดเท่านั้น โอเค เนี่ยดูเหมือนว่าผมจะอัพ skill ผิดไปนะ น่าจะ skill ตกปลา ไม่เป็นไร ถ้าเรา ปฏิบัติ โอเค เดี๋ยวผมขอจัดการ วางของให้มันครบ กล่องเล็ก วางไป วางวางไปเลย โอเค ของเก็บ ทวิตเตอร์ เขาบอกให้ ทวิตเตอร์ไปเนาะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ หน้าประตูเนี่ย เปิดเพลง ไม่มีเพลงเลย โอเค ไม่เป็นไร เอาละครับ ก็ขอจบ อี พี ที่สอง ไว้เพียงเท่านี้ สำหรับ อี พี นี้ความคืบหน้าเราก็จะมี บ้านสุนัข แล้วก็ เจ้าหมาน้อยของเราตัวหนึ่ง แล้วก็แปลงผักสองแปลง เครื่องกรองน้ำ แล้วก็การผจญภัยต่างๆนานา เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ